เกมนี้เนี่ยคุณจะได้ชื่อว่านะครับผมยองโฮนะฮะคือนักเรียนมัธยมปลายชาวเกาหลีนะฮะผมแล้วก็ติดอยู่ในโรงเรียนที่มีเนี่ยฆาตกรโรคจิตเนี่ยไล่ล่านะครับผมในระเบียงของโรงเรียนมัธยมที่ชื่อว่าเซฮานะครับผมเซฮาวานะฮะเลวร้ายดั่งนรกนะครับผมแล้วเราต้องวิ่งหนีแล้วก็สำรวจแล้วก็เอาชีวิตรอดนะครับผมแล้วก็ปะติดปะต่อปริศนานะครับผมรู้สึกว่าเรื่องนี้จะเป็น นิยายของเกาหลีหรือเปล่านะครับผมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับตัวเกมมันบอกว่ามาประมาณนี้นั่นเองนะฮะไปรับชมเกมเลยนะครับ เอาล่ะตัวเราเนี่ยชื่อยองโฮนะครับผมเป็นนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่4นะจากโรงเรียนเซฮาวานะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นวันสอบสุดท้ายของฉันนะ ในฐานะนักเรียนเกาหลีเนี่ยถือว่าเป็นวันพิพากษาเลยแหละนะฮะ ฉันพยายามทำข้อสอบให้ได้คะแนนดีนะวันนี้เนี่ยสอบปลายภาคเสร็จแล้วแล้วก็ฉันก็จะได้เป็นอิสระนะฮะแล้วก็ผ่อนคลายได้ตามอัธยาศัยนะฮะตอนนี้ก็ต้องอ่านหนังสือให้โต้รุ่งสักหน่อยละ ฉันเผลอหลับไปเนี่ยขณะติวหนังสืออยู่นะฉันไม่แน่ใจว่าเผลอหลับไปเมื่อไหร่นะแต่ทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเลือนลางแต่ฉันก็รู้สึกว่า ขนลุกกับสิ่งที่ฉันพบเจอนะฮะ ฝันร้ายอ่ะเมื่อคืนนี้ฝันแปลกมาก ฉันเหมือนถูกขังอยู่ในโลกที่หลอมละลายครับตัวฉันเอง ฉันหวังว่ามันจะไม่เป็นแบบนั้นนะระหว่างสอบปลายภาคนะ ตอนนี้เวลา8 โมงนะครับผมแต่ช่างเถอะฉันไม่ควรสนใจเรื่องพันนี้หรอก ปัญหาก็คือว่าฉันตื่นสายอ่ะทำไมฉันไม่ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกล่ะ เกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันตื่นสาย ฉันต้องรีบแล้วแหละ ฉันควรเข้าห้องเรียนก่อนเวลาสอบนะสอบจะเริ่มนะ โอเคนะกด A D Shift ก็คือวิ่งนะครับก็คือ stamina หมดก็คือจะเหนื่อยนะฮะแล้วก็ V ก็คือการคุยสนทนานี่เองโอเค Shift โอเค อันนี้ก็ได้เหมือนกันนี่หว่า ฮะว้าวนั่นใครเนี่ยโอ้แม่เจ้าเธอกำลังมองเราอยู่นั่นเหรอเก๊กหล่อหน่อยเว้ยยองโฮ ก็คือ E ก็คือการสนทนาเหรอ สวัสดีแม่สาวชื่ออะไร เยซอลนะฮะเยซอนนะครับ เฮ้ยป้ายชื่อเจ๋งดีนะเยซอลน่ารักดีอ่ะ จุดๆเนี่ยเขาไม่คุยด้วยไม่ใช่ชุดของเรานี่นะเธอมาทำอะไรโรงเรียนอื่นกันเหรอ เธอมาสายนะอะไรนะ เธอมาสายเหรอรีบไปซะไม่งั้นจะมีปัญหาได้นะ ไม่ต้องห่วงใช้เวลาถมเถไปยังไงก็ตามจะชื่อยองโฮนะ ยองโฮเหรอน่าสนใจอะ บ้าจริงใจเย็นไว้ก่อนยองโฮไปชื่อเจ๋งดีงั้นเหรอ ฉันคิดบ้าเลยอยู่เนี่ยแต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะยายนี่เย็นชาเป็นบ้าเลย ไปเถอะเราต้องรีบไปละ เราต้องรีบเข้านะ เสียงรถพยาบาลเกิดอะไรขึ้นอะ ยองโฮเอ้ย เซโฮนะครับผมรถพยาบาลเนี่ยมาทำอะไรเหรอ แล้วคนอื่นอยู่แล้วคนที่อยู่บนรถพยาบาลเนี่ยเป็นใครเนี่ย ชายคนที่ชื่อว่าเซโฮเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมชั้นห้องของฉันเองเนี่ยเราเรียนดีติดอันดับ3คนแรกของห้องเลยนะโชคร้ายพวกมันเนี่ยจะโดนแกล้งเพราะมีนิสัยเป็นเด็กเรียนฮะ โอ้เพื่อนเอ้ย แทฮุนจากห้อง B1 VB นะครับผมพยายามจะฆ่าตัวตายเมื่อคืนน่ะ แทฮุนเนี่ย อะไรนะ มันน่ากลัวมากเลยนะแต่การสอบเกิดขึ้นหรือยังอ่ะ จะบ้าเหรอนายยังจะถามเรื่องสอบเวลานี้อีกเนี่ยนะพวกอาจารย์เนี่ยกำลังตกใจอยู่นะและพวกอำนวยการเนี่ยก็เรียกพวกเขาทั้งหมดเนี่ยไปรวมตัวกันที่ห้องพักครูตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ ไม่เชี่ยอาจยากจังอ่ะ <laughs> มยองกิวเหรอชอบแกล้งแทฮุนเสมอเลยอ่ะนายคิดว่าเกี่ยวข้องกับเขาหรือเปล่าล่ะ จะบ้ามักจะแกล้งอะไรเถิดเลยเถิดเสมอเลยนะ ก็อาจจะใช่นะ มันคงสงบสุขน่าดูเลยแหละถ้าไม่มียองกิวอยู่นะฮะ เซโฮเอ๊ะฉันคิดว่าเจ้าหน้าที่รปภเนี่ยกำลังจะประกาศอะไรบางอย่างอยู่นะ โปรดทราบในเวลาขณะนี้เนี่ยสอบปลายภาคกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วกรุณากลับไปที่ห้องประจำชั้นของตัวเองด้วย โอ้ไม่ว่าอย่างไรพวกเราก็ต้องไปสอบอยู่ดีในขณะมีใครบางคนที่ยอมฆ่าตัวตายแหละแต่รู้สึกไม่ถูกยังไงก็ไม่รู้แฮะ ไปเถอะเพื่อน นายรู้ว่ายังไงเราก็ต้องสอบอยู่ดีนั่นแหละถึงจะใครตายก็เถอะตามอุ๊ยโทษทีหลุดปากไปนะครับ เฮ้ยเกิดการตายเหรอเกิดอะไรขึ้น ฉันคิดว่าเราควรจะไปเตรียมที่ห้องสอบกันเลยดีกว่าไหม ไปเถอะนะฮะ อะไรเรียบๆตรงนี้ เดี๋ยวกูชีพพวกเรามีเวลาไม่มากหรอกเรารีบไปเถอะ รถพยาบาลแล้วก็ขับออกไปนะครับ นี่คืออะไรอยู่พื้นวะเนี่ย เหมือนผมจะเจออะไรบางอย่างเอ๊ะสายแล้วทำไมไม่ได้ยินเสียงอะไรต้องรีบแล้วล่ะ เอ๊ะนี่อะไรเนี่ย สร้อยคอเหรอหรือจี้คอที่จุกตกอยู่บริเวณหน้าประตูเนี่ยของอาจารย์ทรงนี่นะ ฉันจำมันได้ฉันมั่นใจว่าเธอเนี่ยต้องประหลาดใจแน่เลยว่าฉันเคยเจอมัน แต่ฉันเจ็บกระเป๋าเก็บไว้ในกระเป๋านะจะได้ไม่ทำมันหายนะโอ้กระเป๋าฉันรกยังเลย เอ๊ะดูสิกดกระเป๋ายังไงนะจำไม่ได้ ไม่ได้ดูด้วยเมื่อกี้ <laughs> ผมลืมวิธีดูด้วยสิ ทางเดินเต็มไปด้วยผู้คนที่มีพูดคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ผ่านมานะ ห้องเรียนของฉันเนี่ยอยู่ที่ห้อง E1 นะครับผมอยู่ที่ชั้น2เนี่ยเราต้องรีบไปแล้วแหละ โอเค เปิดกระเป๋ายังไงวะจำไม่ได้วะ โอเคเราใช้แท็บในการเปิดกระเป๋าเลยครับ ก็ ประมาณนี้นะ ต่อเฮ้ยยองโฮชิบหายแล้ว นั่นมันมยองกิวนะฮะไอ้เจ้ามยองกิว เฮ้ยหนวกหูหนวกหรือไงเจ้าหนุ่มมานี่สิ มยองกิว โอเค จะสายแล้วจะต้องไปคุยกับมันอีก นายเป็นยังไงบ้างอะเตรียมตัวสอบอะพร้อมหรือยัง ไม่ยังกิวนะครับผมจากห้อง B1 นะฮะเป็นอันธพาลผู้หัวโจกนะฮะก็คือของเซียวาเลยแหละฉันเกลียดเจ้าวันนี้ชะมัดเลย นี่แกจะหาเรื่องฉันกันเหรอ เปล่าซะหน่อยฉันก็แค่ หุบปากไปแล้วฟังฉันนะ ฉันว่าเป็นความคิดที่น่าอดสูมากเลยนะถ้าจะมีใครว่าฉันเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้ แทฮุนเพื่อนรักของฉันเนี่ยเป็นแบบนั้นนะดังนั้นแล้วแกอย่าพูดอะไรดีกว่า ทำไมฉันต้องพูดแบบนั้นล่ะไปยังกิ้ว แกจะหาเรื่องฉันกันเหรอเจ้าหนุ่ม อย่าแกล้งทำเป็นลืมนะว่านายเคยฟ้องอาจารย์ ทรงนะครับผมทำให้เกิดฉันเนี่ยติดทัณฑ์บนไป1 เดือนเต็มๆเลยนะตั้ง1 เดือนน่ะ ฉันพลาดวิชาเรียนสำคัญไปเพราะแกนะ ถ้าฉันสอบตกก็นะเพราะแกจะเป็นยังไงล่ะแกโดนแน่ๆเพื่อนนะฉันจะไม่พูดอะไรฉันสาบานได้ อีกหนึ่งเรื่องนะ อะไรเหรอ ออกไปห่างๆจากเด็กของฉันนะถ้าไม่เกิดว่า มีใครรู้ว่าเด็กของฉันเนี่ยไปไหนมาไหนกับคนงี่เง่าแบบแกนะสถานะทางสังคมพวกเราจะแย่นะ เด็กของฉันเนี่ยอยู่ในฐานะฐานันดรสูงนะฮะเหมือนกับฉันนั่นแหละ เขากำลังพูดเรื่องถึงเพื่อนสนิทของฉันมินอานะครับผมจากห้อง C1 นะฮะพวกเราเป็นเพื่อนกันนะฮะผมเพื่อนบ้านกันนะ ก็เลยรู้จักกันตั้งแต่สมัยประถมและโชคร้ายที่เจ้าพวกโรคจิตเนี่ยดันชอบเธอซะได้ เข้าใจแล้วล่ะใช่ไหมเข้าใจแล้วใช่ไหมเอาละตอนนี้เนี่ยอย่าให้ฉันเห็นหน้าอีกละฉันรังเกียจ โอเค ขอให้โชคดีกับการสอบเนี่ย โอเคผมต้องไปละผมต้องขึ้นบันไดใช่ปะไม่น่าใช่ เฮ้ยขึ้นไม่ได้ต้อง E เหรอ E ขึ้นตรงนี้เหรอ E โอเค รู้สึกว่า อะไรวะไปอะไรอะ ตารางสอบวิชาแรกคณิตศาสตร์สังคมโอเควรรณกรรมเกาหลีมีวรรณกรรมด้วยเหรอนี่มันบ้าไปละ สอบวิชาเดียวติดกันเนี่ยนะพวกเราเขาไม่รู้หรอกว่าเรา ท่องจำวิชาวรรณกรรมเกาหลีกับสังคมมากขนาดไหน ก็คือเด็กไอ้นี่ เราอยู่น่าจะอยู่ห้อง B2 เหรอเอ้ยผิดชั้นไม่ใช่ ต้องขึ้นไปอีก นี่น่าจะชอบชั้น2เลยนี่หว่า ไม่ใช่เราต้องไปทางนี้สิ น่าจะอยู่ห้องแถบเราอยู่ห้องอะไรเอ่ยอุ้ย stamina จะหมด ไปเร็วยังโฮ แกอย่าช้าสิ จะสายแล้วนั่นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นวะห้องเราคือห้องไหนวะ นี่เหรอ นี่ไม่ใช่เนี่ยมันโซนห้องน้ำแล้ว ไม่ใช่ ขึ้นเหรอ ไม่ใช่เราอยู่ห้องไหนอะ <laughs> ผมจำไม่ได้ว่ะเราอยู่ห้อง B ไม่ใช่เหรอ ถ้าเราเดินหาไม่ผิดเนี่ยห้องเราน่าจะห้องนี้หรือเปล่าห้อง E1 นะฮะ เฮ้อ อาจารย์ยองโฮนะฮะ เหมือนอาจารย์จะมานะครับ โอ้ อาจารย์สาวสวยนะฮะ สวัสดีครับอาจารย์ ยองโฮนะฮะโอ้อรุณสวัสดิ์นะครับอาจารย์ทรงนะฮะชื่อ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยชื่อว่าอาจารย์ทรงเป็นอาจารย์ประจำชั้นของฉันเองอะและทุกคนในโรงเรียนของเซฮาวาเนี่ยก็คิดว่าเธอเป็นไอดอลเกาหลีเลยล่ะ ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดเนี่ยฉันก็เห็นด้วยเหมือนกันนะแล้วก็เป็นแฟนคลับของเธอด้วยแหละ โอ้โหใช่เลยนะอาจารย์เนี่ยมักจะให้กำลังใจฉันเสมอนะอะไรคิงเนี่ยเธอสบายดีหรือเปล่านะเธอดูค่อยๆดีเท่าไหร่นะเนี่ย จริงเหรอครับผมว่าผมสบายดีนะ อาจจะเป็นเพราะว่าผมตกใจเกี่ยวกับเรื่องของแทฮุนนะครับผมอยู่ก็ได้นะครับ เข้าใจละแย่เลยนะเนี่ยฉันได้ยินว่าแทฮุนเนี่ยเครียดเรื่องสอบอะนะเขารับไม่ไหวเลยทำให้เกิดเรื่องร้ายๆที่ว่านั่นนะครับผมแต่เกรดก็ไม่ใช่ทุกอย่างนะหรือเปล่า เราจะบอกเรื่องไอ้นี่ไหมไปยังคิวไหมไม่ดีกว่าเดี๋ยวเราโดนอัดนะเพราะว่าการเป็นเด็กดีเนี่ยมันยากจริงๆเลยนะแรงกดดันมันสูงมากๆเลยอะ มั่นใจเข้าไว้เด็กน้อยพยายามเต็มที่นะจะรอ เธอจะได้รางวัลตอบแทนที่คุ้มค่านะกูสัญญาว่าจะไม่เครียดไปตลอดชีวิตหรอกนะ แล้วก็ยังไงก็ตามแหละเดี๋ยวเราต้องคุยกันนะเกรดของเธอเนี่ยต่ำไปหน่อยนะเทอมเนี้ยโดยเฉพาะวิชาหลักนะไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆเนี่ยเกรดถึงร่วงมาได้ขนาดนี้นะครับพอจะมีเวลาคุยกันหลังสอบไหม ได้ครับทำไมล่ะครับ ไม่ต้องรู้สึกกังวลขนาดนั้นหรอกยองโฮ ไปรอที่โต๊ะครูหลังสอบเสร็จนะและพวกเราจะคุยกันเรื่องเกรดของเธอครูมั่นใจว่าจะทำให้เกรดของเธอดีขึ้นแน่นอนนะเทอมหน้าโอเคไหม หวานหมูฉันได้ยินไม่ผิดใช่ไหม อาจารย์เนี่ยต้องเจอกันจะเจอฉันฮะหลังสอบนะครับผมเดี๋ยวคนเดียวด้วยเหมือนเด็กกันเลยอะแต่มันคงเรื่องที่แย่ต้องมาอธิบายนะว่าทำไมเกรดถึงตกนะแต่ถึงยังไงก็เถอะแต่แค่อาจารย์ส่งกับฉันใช่ไหม2 ต่อ 2โอ้วันนี้วันโชคดีมากเลยแหละ ได้ครับโอเคครับไว้เจอกันหลังสอบเสร็จนะครับ โอ้ดูเวลาสิพวกเราคุยกันหลังสอบเสร็จนะเข้าไปข้างในได้แล้วทุกคนรออยู่นะ ครับผมเดี๋ยวตามไปครับ อ่ะบ้าจริง ลืมคืนจี้ห้อยคอให้อาจารย์ ไว้คอยให้วันหลังแล้วกันตอนนี้ดูยุ่งๆเลยไม่ได้ให้ไว้ไปตอนไปเดทแล้วค่อยคืนแล้วกันนี่ แผนสูงแล้วเนี่ย ขอโทษครับเดี๋ยวเราไปตั้งโต๊ะของเราสินะนี่เหรอมั้ง โอเคเอาละนักเรียนทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมแล้วใช่ไหมวันนี้เนี่ยเป็นวันสอบวันสุดท้ายแล้วนะขอให้ทุกคนโชคดีล่ะ โอ้โหยองโฮนะฮะโอ้ไม่ถึงเวลากันแล้วเหรอเนี่ย ฉันจำสิ่งที่ฉันอ่านไม่ได้เลยแย่ละเหมือนเราเลยฮะ ดูกระดาษข้อสอบนี่สิ เหมือนสิ่งที่อ่านกับที่สอบเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลย จำพวกนี้ไม่ได้เลย ทำไมรู้สึกง่วงล่ะ การอ่านหนังสือโต้รุ่งเนี่ยไม่ใช่ความคิดที่ดีเลย ฉันต้องตื่นฉันต้องแก้โจทย์ โอ้ ต้องอ่านโจทย์ เฮ้ย เหมือนจะหลับ ชิบหายแล้ว ตึกทิศตะวันตกเนี่ย เกิดอะไรขึ้นอะ อะไรเนี่ย นี่ฉันเผลอหลับไปนานแค่ไหนเนี่ย ทุกคนไปไหนกันหมด นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย มืดแล้วกันเหรอ ทำไมไม่มีใครปลุกฉันเลย จะปล่อยให้ฉันหลับทั้งที่ยังสอบอยู่เนี่ยนะ นี่มันไม่อยากจะเชื่อเลยให้ตายสิมันแย่มาก ฉันพลาดนัดสำคัญกับอาจารย์ทรง ด้วยเนี่ยฉันเป็นอะไรกันแน่เนี่ย ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยเกือบลืมไปว่าฉันเอาไฟฉายไว้ใต้โต๊ะพอดีเลย มีกระดาษโน้ตแปลกๆอยู่บนโต๊ะของฉันด้วย สำหรับฉันงั้นเหรอ คืออะไรวะกด N นะครับ โอเคเขาบอกให้กด N อะ โรงเรียนยามคืนนี่เหรอสมุดบันทึกเนี่ยเขาบอกว่า สมุดคือเรื่องในโรงเรียนยามค่ำคืนนะครับได้พบประสบการณ์แปลกๆประหลาดนะฮะจะมีความจำเป็นที่ต้องอยู่โรงเรียนตอนดึกดื่นเพราะมีการบ้านต้องส่งพรุ่งนี้เหรอ ฉันอ่อนล้ามากแล้วก็เผลอหลับไปนะฮะและตื่นขึ้นมาเพราะว่า บางสิ่งบางอย่างผิดปกติอย่างรุนแรงนะครับบอกว่าอย่างนี้นะ โต๊ะของฉันโอเคไม่มีอะไรนะฮะไป เกิดอะไรขึ้นวันนี้โอ้โหดูตาล็อกแรกล็อกแรกชื่อของนักเรียนในห้อง ของฉันทั้งหมดเนี่ยถูกเขียนอยู่บนกระดานห้องนะฮะยกเว้นชื่อเรานะฮะ มีชื่อทุกคนนะครับผมแต่ไม่มีชื่อเรา ที่นี่มันเงียบมากเลยอะ สวัสดีครับมีใครอยู่ไหม เฮ้ยเจ้าหนู อาจารย์เหรอนั่นมันอาจารย์ใช่ไหม อาจารย์ทรงเหรอ เธออยากให้ฉันน่ะเป็นอาจารย์ทรงสินะ ขอโทษครับที่ไม่ได้ไปตามนัดผมมันงี่เง่ามากเลยอะทุกอย่างปกติดีใช่ไหมครับอาจารย์ ดูอาจารย์ซีดๆนะครับ ใช่จ้ะ ทุกอย่างปกติดี ทำไมเธอไม่มาใกล้ๆเลยนะจ๊ะ โอ้ได้โอกาสแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราโชคดีขนาดนี้ เฮ้ยไว้คุณกันวันหลังพรุ่งนี้ได้ไหมครับผมยังอยากมาหาอาจารย์ได้นะ มาหาฉันเหรอ อะไรนะ มานี่ แย่แล้วประตูเปิดไม่ออกเราต้องวิ่ง เราต้องวิ่ง เร็ว โอ้พระเจ้าช่วยมันมีบางอย่างของทางฉันอยู่เราต้องรีบไปห้องน้ำ เร็ว ฮึบ โอ้พระเจ้าอาจารย์เป็นอะไรเนี่ยฉันควรทำยังไงดี เราต้องไปที่ ไอ ประตูน้ำ เลย จุดเธอไปแล้วใช่ไหม เธอไปแล้วเหรอ เพราะว่าน่าจะไปแล้วนะไป โอเค โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย กด W ก็คือการหลบ กด S กดนั่งก็คือการเงียบปากโอเค W โอเค W คือการหลบนะฮะ ไปเดี๋ยวเราต้องไปที่ไหนกันเนี่ย เราต้องออกข้างนอก โอ้คุณพระช่วยนี่มันคัตเตอร์เปื้อนเลือดใช่ไหมเนี่ยอาจารย์ด้วยป่วยนะ เหมือนปีศาจสาวแสนยั่วสวัสดิ์ยังไงไม่รู้ฮะบ้าจริงหยอกโหย คิดอะไรเนี่ย พี่มันเป็นแบบนี้ไปได้ไงนะฉันฝันไปงั้นเหรอโอ้โหจะกังวลเรื่องการสอบมากไปอ่ะก็เลยทำให้ฝันร้ายก็เป็นได้นะ โอ้ยหยิกหลังตัวเองก็ไม่ช่วยให้ตื่นเลย ตำรวจไงใช่ละตำรวจไม่น่าโง่เลยเราต้องใจเย็นและโทรเรียกตำรวจนะ แย่ละจะลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้านนะจริงดิ โอเคเปิดแบบได้นะฮะเปิด M นะครับ เราต้องไปที่ห้องน้ำนะฮะ โอเค ผมว่า สำหรับความตื่นเต้นของ part นี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกัน part หน้าได้อีกนะฮะไว้เจอกันครับ บ๊ายบายค่ะ กับความร้อนนะฮะ <laughs> บ๊ายบาย